3 คีย์ในการที่เลือกใช้แปรงสีฟันให้กับลูกนั่นก็คือขนแปรงอ่อนนุ่มกลมมนหน้าตัดตรงนะคะเนาะเพื่อให้เป็นมิตรนะคะกับเหงือกและฟันทำความสะอาดฟันนะคะเนาะได้ดี2นะคะขนาดพอดีกับช่องปากลูกเลือกที่ข้างฉลากนะคะอายุระบุตามช่วงอายุของลูกแล้วก็พอดีกับช่องปากลูกและ3นะคะจับถนัดมือผู้แปรง คิดถึงเป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้แล้วค่ะคุณแม่ค่ะร่วมพัฒนากับทันตแพทย์สามารถใช้ได้กับฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาหรือใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่1ปีจนถึง6ปีได้เลยขนแปรงอ่อนนุ่ม กำลังดีขนแปรงกลมมนและหน้าตัดตรงคอแปรงโค้งเห็นไหมคะคอแปรงโค้งแล้วมีความที่แบบยืดหยุ่นได้ตัวแปรงหุ้มด้วยยางกันลื่นจับถนัดมือผู้แปรงสูตรฐานตั้งได้นะคะไม่มีสาร BPA แล้วก็สามารถที่จะเข้าเครื่องอบ UV ได้นั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะนะคะจึงเหมาะมากเลยสำหรับฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาเริ่มต้นแปรงฟันลูกนะคะด้วยแปรงสีฟันเด็กคินดี้ได้เลย